ร้อยหนึ่ง เด็กที่มอไงให้รางวัล
อ่าทีนี้
ควักเงินออกมา
ซ้ายหัน ดีมากให้รางวัล
อ่ะไม่เอา
ให้นิ่งให้นิ่งอ้าวขวาหัน ให้รางวัลนิ่งก่อนดีมากหนูนั่งตัวตรงๆเลย นั่งตัวตรงๆใช่ อ้าวหน้าเดินบอกว่าหน้าเดินเดินไป
เดิน
เดิน นี่คือจะเดินไปตามกระบวน เดินช้าๆอย่างนี้แหละ เดินไปลูกเดินไป เดินไป เดินไป ทีนี้เราจะซ้ายหันแล้วกลับกลับกลับหลังหันแล้วเดินเลยนะไม่ต้องหยุดนะ ซ้ายหัน ตามมาลูกหน้าเดิน หน้าเดิน ได้ไหมลูกได้ไหม
ได้ค่ะ
เออเขาฟังแล้ว ทีนี้เราจะระวังหยุดโว้
หยุดโว้
หยุดก่อนอ่าให้รางวัล อ่าอ่า หน้าเดินหน้าเดิน ฝึกแบบทหารนะลูก ฝึกแบบทหาร คือม้าเขาจะฟังคำสั่งเรา ไปเดินไป เดินไปทิ้งช่วงห่างหน่อยนะลูกนะเผื่อกับหลังหัน ดึงไว้หน่อยลูก อ้าวขวาหันกับหลังหน้าเดินเลยขวาหัน
ขวาหัน
กลับดึงไปหน้าเดิน
ดื้อ
นี่ละคือการฝึกม้าลูก เป็นขบวน เวลาเราไปเดินขบวนมันจะสวยถ้าเราทำได้ เดินไปเรื่อยๆลูกเดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆเขาจะมีสมาธิเองเขา ไม่ต้องไปสนใจไอ้มาวินมัน หน้าเดินลูกหน้าเดิน อ้าวสั่งหยุดโว้ หยุดให้รางวัลลูกให้รางวัล อ่าทีนี้ซ้ายหันอยู่กับที่นะซ้ายหันนี่คือเป็นหน้าขบวน อ่าเอาซ้ายหันอีกลูกซ้ายหันนิ่งนะลูกอย่าเพิ่งให้เดิน อ่าหน้าเดินไป มันจะสนุกแล้วฝึกแบบนี้ทุกวันทุกวันนี่สนุกมากเลยเดี๋ยวม้าก็ฟังเราทีนี้เราทำอะไรก็ได้ อ่าเดินไป เอามาเข้าวงไหมนุช เอามาเป็นแถวไปเดิน ที่บอกไป เอาหยุด ชี้ชั่วหน่อยลูก
คิดได้จะบ่ดี
หยุด
โอ้ยกะกินแต่บ่
ดีมาก
กินเฉยเลยทำไม
เขาขี้ไหม
เมื่อกี้เห็นยกหางแล้วก็เอาหางลง
เหรอ อ้าวขวาหันอยู่กับที่ขวาหัน
ขวาหัน
สวยไหมสวยไหม นี่นี่แหละคือการฝึกม้ามันจะได้สนุกอย่างนี้แหละ อ้าวซ้ายหัน
ไปหัน
อยู่กับที่นะซ้ายหันอยู่กับที่
อยู่กับที่
อ่าหน้าเดินไป
อืม
เราต้องพูดด้วยม้ามันจะฟังคำสั่งเรา มันจะรู้
ช้าลง
อ่ะ แต่การแล้วบ่
ไปเดินไป
โอ้แบตเตอรี่มันรับประกันหนึ่งปีเนาะ
ช้าลงช้าลงตะวัน
อืม
กลับหลังหันเดินนะลูกนะ
ที่เขียนเอาไว้เนี่ย
งาน
ระวังนะ
ค่ะ
อ้าวกลับหลังหัน
เออก็ไปเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนวนวัสดุมันก็ให้คืนเนาะ
หน้าเดินเดินไปเลยลูกกระตุ้นไปไปเดิน
แล้วก็เอาลูกใหญ่ขึ้น
อืม
เดิน เดินไปเดินเดิน นานละ เดินไปลูกเดินไป
เดินไป
แต่ถ้าไม่แต่เราไม่ได้ชาร์จเฉยๆหรอก
ถ้าเราทำได้แบบนี้ม้ามันจะรู้เลยว่าเราสั่งไปยังไงเดินเดินไป
มันต้องชาร์จก่อนใช้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนลูกใหญ่แหละ
เด
เนาะ
มันิต้องชาร์จก่อนใช้
น
แล้วก็ลูกนั้นก็ไปคืนมันสี่ร้อยเนาะ
มันถึงจะติดไฟ
ไปขายคืนสี่ร้อยเนาะ
นี่คือการเข้าสังคมม้าด้วย
อานุชลูกเก่าก็ไม่เอาแล้วแหละเดี๋ยวก็หมดเนาะ
ม้ายังไม่ได้ตอนทั้งสองตัวนะนี่ ถ้าเราคุมได้แสดงว่า
แม่น
แล้วไปเปลี่ยน
ม้า
ไม่มัน
เอา
ก็นิสัยด้วย
ต้องชาร์จซะก่อนถ้าจะเอาใช้น่ะ
อ่าเดินไปลูก
ไม่มันลูกเล็กไปไง
ระวังหยุด
อ่าลูกเล็กไปเปลี่ยนลูกใหญ่ขึ้นไง
อ่าให้รางวัลลูกให้รางวัล
เราต้องยอมอ่ะ
ดีมากอ่าทีนี้ให้มันนิ่งก่อนลูกให้มันนิ่งนิ่งได้นานเท่าไหร่ยิ่งดี
เขาให้เขาให้อยู่ว่าว่าว่าเป็นวัสดุ
เอาไหม
อ่าไม่
สี่ร้อยน่ะ
ถ้าเขาไม่ฟังก็วนนะลูกนะ
ใช่เอออ๋อเขาก็เอาหมดแต่ว่าพูดถึงว่าเปลี่ยนวัสดุเราเปลี่ยนลูกใหญ่ขึ้นไง
อ่า นี่นิ่ง นิ่งได้นานเท่าไหร่ยิ่งดี
บนวัสดุนี่บ่แน่ใจนะเพราะว่ามันมัน
อ้าว
มันเป็นเออเราใช้แล้วไง
ระวังซ้ายหันลูกซ้ายหันตรงนะซ้ายหันนิ่ง
ไม่น่าจะได้ เพราะเราไปใส่เราไปใช้แล้ว
ดีมากนี่คือม้าฟังคำสั่ง
เว้นเสียแต่ว่า เพิ่งก็ไปใช้วันสองวันแล้ว
อ้าวทีนี้
แล้วมันไม่เปลี่ยนอะไรเลย
ขวาหันหน้าเดิน
เออลองดูก็ได้
อาหาร
หน้าเดิน
เผื่อเขาให้
ถ้าเผื่อเขาให้
แต่ว่าร้านทั่วไปมันให้อยู่
น่าบอกมันเดินด้วยเดินลูกเดิน ทำทุกวันฝึกทุกวันม้ามันจะรู้สังคมและทีนี้
ไก่ รถมอไซค์เจ้ามีน้ำมันบ่ล่ะ
นี่นี่ เดี๋ยวเขาขี่เองดอก
มาขี่ที่เราโตโตมาขี่บอกฝาแดงนี่เอาขี่มอไซค์กับเฮียเล็ก
หยุด ให้ระวัง ได้คือกัน
เออเจ้าขี่บอกฝาแดงน้ำ
โอเคนี่คือการฟังคำสั่ง
ทางมันไกล
อ้าว
เดี๋ยวข่อยขี่กับเฮียเล็กขี่มอไซค์ไปนำกัน
ซ้ายหันลูกซ้ายหันแล้วก็นิ่ง ดีมากให้รางวัลหน่อยลูกให้รางวัล ดีมาก อ่าซ้ายหันอีกลูกซ้ายหันอยู่กับที่นะ ดีมากดีมากอ่าทีนี้หน้าเดินไป ฝึกแบบทหารเลยลูก
โอ้ยบักจ๋ากินเลยเออ
ถ้าฝึกได้โอเคเลยม้าเราเนี่ย
กินหยัง ฉันให้กินอยู่
อ่าเดิน
มันธรรมดาแล้วล่ะ
อ่า
เออบักนี่ เออ หูจักพ่อเนี่ย มาเจ้ามาขี่ขาแดงมา
ทั้งหมดระวังหยุด ให้รางวัลลูกให้รางวัล
เอาขาแดงน้ำก็ได้
อ้าวระวังขวาหัน
เดี๋ยวไปขี่มอเตอร์ไซค์กับเมียเลย่
อยู่กับที ขวาเลยลูกดึงเลย
โอ้ยบักนี้ยังมาเลี้ยมกินอีกเนาะ
นิ่งด้วยโอเค
เอ้ยแต่จะกินอีหลีเว้ย
อ้าว แม่เทียวไปเสมอหน้าหน่อยลูกเสนอเสนอกันหน่อยลูกไปไปเดินเดิน
กินได้สมอบักนี้ อยากให้กินเล่นนี่
เดิน ไม่เอาพอโอ้ นี่เขาจะเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องใช้เสียงสั่งเขาด้วยบางครั้งมันก็ขัดใจมันเหมือนกันนะนะ
สีแดงออกแค่นอ
ถ้านิ่งได้อย่างนี้ม้าจะดีเลย ดึงไว้ลูกดึงไว้เออ
สีแดงออกแค่นอ
นี่คือเข้าเข้ากลุ่มกันได้แล้ว
ดอกไม้พี่ไก่ก็ติดทุกต้นเลย
รถ กระเป๋าอยู่ไหนมัน
อ้าวอ้าวซ้ายหันลูกซ้ายหันหน้าเดินไป
อะไรนะ กระเป๋าอยู่หน้ารถแล้ว
ไปไปไป
เอ้า
ซ้ายหันหน้าเดินก่อน
มีน้ำมีอะไรอยู่ไหนล่ะ
นั่นแหละเอาไว้หน้ารถแล้ว
ทอดพร้อมกันได้ไหมครับ
ไปทอดหน่อยลูกไป
เอ้ที่คุมหน้าม้าไม่มีใช่ไหม
ไปทอดทอดทอดเร็วไป
อ่ะครับ
ไป ไป ไปไป
คุมหน้าสีดำอ่ะ
ไป
ว่าอะไรอ่ะ
ที่คุมหน้าสีดำอ่ะ
ยังไม่ได้จังหวะ
โอ้ฟ้านี่เรื่องมากกว่าใครเลย
ม้ามันเล็กอยู่ ไป
ฮะ
ไม่ได้เอาอะไรมา
เอาช้าลงโอ
ฮัลโหล้
เอาให้รางวัลหน่อยลูกให้รางวัล
โอ้ดอกใหญ่ด้วย
เอาซ้ายหันหน่อยลูกซ้ายหันโอ้ขวาหันนิดนึง
พี่ชายขวาหัน
เออขวาหันให้รางวัลหน่อยลูก ดึงไปลูกดึงไปดีมากดีมาก
หยุดเลยดอก ดอกใหญ่สวย
ปากมากิน
สุดยอดเลย
เป็นไงตอนนี้คือถ้าอยากให้สวยให้ก็ยืนตรงขาตรงๆขยับใหม่ลูก นิ่ง
เออ
นี่คือถ้ายืนขาสวยมันจะขาตรงกัน
เออ
ขาหน้าตรงกัน เราขยับดูเราดูด้วย
โอ้มึนกินได้กินได้เนาะ
เวลายืนมันจะสวยสง่า
โอ้ยเหลือแต่ว่าให้มันกินก่อนแต่ว่าสั่นมัน
อ่า เป็นไงโอเคไหม
โอเค
อ่ะทีนี้หนูเป็นม้านำหนู
ข้างทางมันสิหากินมันก็ยาก
ขวาหันหนูหน้าเดินเลย
ขวาหัน
ขวาหันหน้าเดินไป
อ่ะเดิน
ไป
มาตะไคร้มาที่ขาแดงวันเจ้า
<laughs> หนูเป็นม้านำได้แล้วเห็นไหมเดินเดินลูกตะวันเดินไป
เดินเดินเดิน
กรุงเทพ
อ่าไปเดิน
นะ
ขี่คอน
ไป
ไหน
ขี่คอนไม่ขี่บ่
เดินไป
ไก่ขี่เลย
เดินไป
ขี่ไปเลย ไม่เป็นไรหรอก
เดินไปลูก แล้วทีนี้ไปใกล้ๆถึงหน้าประตูหนูค่อยสั่งระวังหยุดนะ แล้วก็ดึงบังเหียนด้วยสั่งเขาหยุดนะ ไปเดินไปลูกเดินไป เดินไป
ระวังหย
หยุุด
ด
อ่าซ้ายหันหน่อยลูกซ้ายหันอยู่กับที่ ซ้ายหัน ให้รางวัลลูกให้รางวัล โอเคไหม ถ้าเขาไม่เชื่อวนเลยนะลูกจับวนเลยอ้าว ได้เดิน เสียเวลาไหมนี่เรียบร้อยยัง ทุกคน
เรียบร้อยหมดแล้ว
อ้าวจากไกลมาขึ้น โว้